สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในบัญญัติข้อที่เก้าในบัญญัติสิบประการของโมเสสนะครับ บัญญัติข้อที่เก้านั้นพระคัมภีร์บันทึกว่าอย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้านซึ่งปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์อพยพบทที่ยี่สิบข้อสิบหกนะครับ และสิ่งที่บัญญัติข้อที่เก้าต้องการให้เราทำก็คือให้เรารักษาและเสริมสร้างความจริงระหว่างผู้อื่นนะครับกับเรา และผู้อื่นด้วยกันเอง และระหว่างผู้อื่นกับชื่อเสียงของเราชื่อเสียงของเพื่อนบ้านด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องเป็นพยานหรือให้การในศาล เมื่อวานนี้ผมได้ยกเสคาริยาบทที่แปดข้อสิบหก สิบเจ็ดนะครับ ว่าอย่าคิดอุบายชั่วในใจ อย่ารักคำปฏิญาณเท็จ เพราะสิ่งหลังปวงเหล่านี้พระเจ้าเกลียดชัง พระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้ครับปรากฏอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบหกนะครับ หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบหกโปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรักของพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ได้ทรงยอมปล่อยวางชีวิตของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย และเราก็ควรจะปล่อยวางชีวิตของเราเพื่อพี่น้องเมื่อวานนี้ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับคำว่าปล่อยวางนั้นก็คือว่าเสียสละหรือสละชีวิต นะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบสี่ข้อที่ห้าครับพยานที่สัตย์ซื่อจะไม่มุสาแต่พยานเท็จจะกล่าวคำมุสา ในโยบบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ห้านะครับวันนี้ขอยกพระคัมภีร์เยอะหน่อยนะครับโยบบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อห้าขอพระเจ้าอย่ายอมให้ข้าเห็นว่าท่านเป็นฝ่ายที่ถูกเลย ข้าจะไม่ทิ้งความสัตย์จริงของข้าจนตาย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะมานมัสการพระเจ้าสรรเสริญร้องเพลงถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันนะครับเชิญครับ
อย่ายอมแพ้การทดลองถ้ายอมแพ้จะบาป เมื่อชนะครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปยิ่งง่าย สู้ความใคร่ของใจ กายต่อสู้ใจดื้อด้าน จงไว้ใจพระเยซู ผู้ทรงช่วยให้มีชัย ทูลพระเจ้าให้ช่วยเพิ่มแรงทั้งรักษาอุดหนุนป้องกัน พระองค์พอพระทัยโปรดปรานแก่ผู้มีใจเชื่อถือ อย่าคบเพื่อนที่ชั่วช้า และอย่าใช้คำหยาบ จงนับถือพระนามนั้นอย่าพูดเล่นจะบาป จงไตรตรองด้วยจริงใจ และ สัตย์ซื่อเมตตา จงพึ่งองค์พระเยซู ผู้ทรงช่วยให้มีชัย ทูลพระเจ้าให้ช่วยเพิ่มแรงทั้งรักษาอุดหนุนป้องกันพระองค์พอพระทัยโปรดปรานแก่ผู้มีใจเชื่อถือ แม้ว่าท่านผิดบ่อยๆถ้าท่านสารภาพ พระเยซูทรงเมตตา ทรงช่วยท่านรอดบาป จงไว้ใจพระเยซู ด้วยใจบริสุทธิ์ ถ้าผู้ใดชนะ มารโปรดประทานให้มงกุฎ ทูลพระเจ้าให้ช่วยเพิ่มแรงทั้งรักษาอุดหนุนป้อง กันพระองค์พอพระทัยโปรดปรานแก่ผู้มีใจเชื่อถือ
พี่น้องครับเราพูดถึงเรื่องของความจริงเราอยู่ในความจริงเรารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง และจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริงนั้นเราได้เรียนรู้ถึง พระเจ้า พระลักษณะของพระองค์ที่สำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งก็คือพระองค์ทรงเป็นความจริง พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้าทำให้เรามั่นใจครับว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงมีพระลักษณะของพระองค์คือความจริงและเป็นความจริงที่ผมอยากจะย้ำเน้นนะครับว่าเป็นความจริงที่สมบูรณ์แบบ ความจริงสมบูรณ์แบบภาษาอังกฤษใช้คำว่า absolute นะครับ absolute truth พระเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงเป็นความจริงที่สมบูรณ์ ความจริงที่สมบูรณ์นั้นมีความหมายคำนิยามของความจริงที่สมบูรณ์ก็คือ การที่ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือความจริงสมบูรณ์อีกแล้วครับคือความจริงที่เต็มเปี่ยมความจริงที่สูงสุดเป็นความจริงที่เป็นมาตรฐานที่อยู่ขีดที่สูงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือกว่านี้แล้วนี่คือความหมายของว่าสมบูรณ์หรือ absolute นะครับและในพระองค์ นอกจากพระองค์ นะครับไม่มีความจริงอื่นในพระองค์มีความจริงที่สมบูรณ์ พี่น้องครับ หนึ่งในพระนามที่ผู้คนที่เป็นลูกของพระเจ้าบรรดาบุตร ของพระเจ้าได้ขนานนามเรียกสมัญญานามของพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าแห่งความจริง อ้างอิงอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่ห้านะครับ พระคัมภีร์อ้างอิงอยู่ในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่ห้าครับ ข้าพระองค์มอบจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าแห่งความจริง พระองค์ทรงไถ่ข้าพระองค์แล้ว พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวชีวิตของเราก็เหมือนกับเพลงที่เราร้องนะครับ อย่ายอมแพ้การทดลองเพราะอะไรครับเพราะว่าหลายๆครั้งทีเดียวด้วยเหตุที่ว่าเราจะต้องเอาตัวรอดด้วยเหตุที่ว่าเราจะต้องการที่จะให้คนอื่นยอมรับในตัวของเรา ด้วยเหตุที่ว่าการที่เราเราจะได้ผลประโยชน์ พี่น้องครับทำให้เราพูดปดเราไม่พูดความจริง ทำให้เราโกหก พระเจ้าของพระเจ้านะครับได้สอนให้เราที่จะเรียนรู้และตระหนัก ใส่ใจเสมอเกี่ยวกับเรื่องของความจริง เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความจริง พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งครับในทิตัสบทที่หนึ่งข้อที่สองครับทิตัสบทที่หนึ่งข้อที่สอง พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ไม่ตรัสมุสานะครับโปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้า เปาโลผู้รับใช้ของพระเจ้าและอัครสาวกของพระเยซูคริสต์ เนื่องด้วยความเชื่อของผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้ และให้รู้จักความจริงตามทางของพระเจ้า ด้วยหวังจะได้ชีวิตนิรันดร์ ซึ่งพระเจ้า ผู้ไม่สามารถตรัสมุสาได้ทรงสัญญาไว้ตั้งแต่ก่อนสร้างโลก พี่น้องครับพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้นะครับพูดถึงเรื่องของความเชื่อผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้ พระคัมภีร์ตอนนี้นั้นสวยงามมากครับ โปรดฟังคำอธิบายนะครับ เมื่อพระเจ้าได้ทรงเลือกเราไว้ด้วยความรักของพระองค์ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า เป็นพระสัญญาของพระเจ้าผู้ไม่สามารถตรัสมุสา พี่น้องครับชีวิตของเรานะครับจริงๆแล้วพระเจ้าได้รู้จักเราก่อนที่เราจะมีตัวตนหรือถือกำเนิดในโลกนี้ ก่อน วางรากสร้างโลกอีก พี่น้องครับเมื่อเรา ได้ยินคำว่าก่อนวางรากสร้างโลกพระเจ้ารู้จักเราแล้ว นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงพระคุณและจากการทรงเลือกของพระเจ้าจากการรู้ล่วงหน้าของพระเจ้าก่อนที่เราจะเกิดมาในโลกนี้ก่อนที่เราจะมีตัวตน พี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเราตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแต่พระเจ้าทรงเลือกเราตามพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าพระเจ้าทรงเลือกเรา ด้วยความเชื่อของพวกเรา นะครับพวกเราที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรไว้แล้วนั้น พระองค์ทรงเตรียมให้เรารู้จักความจริง เมื่อเราอยู่ในความจริงเราจะอยู่ในทางของพระเจ้า ที่นี่นะครับมีความ คำคำที่สำคัญก็คือความเชื่อ การทรงเลือก ความจริง และทางของพระเจ้า คำสุดท้ายในข้อที่สองได้บอกว่าชีวิตนิรันดร์ นะครับรวมกับคำสุดท้ายนี่ก็คือห้าคำครับ ห้าคำนี้เป็นคำ คำที่ใหญ่มากคำที่ยิ่งใหญ่มากเป็นคำสำคัญความเชื่อ การทรงเลือกของพระเจ้า ความจริง ทางของพระเจ้าและชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับถ้าเรียงลำดับนะครับ เราเข้าสู่ พระสัญญานี้ โดยความเชื่อครับอันนั้นเป็นลำดับแรก ลำดับที่สองก็คือเรามั่นใจในความเชื่อของเราเรามั่นใจในชีวิตนิรันดร์ของเราเพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกสรรไว้นี่คือ สิ่งที่เกิดจากพระสัญญาของพระเจ้าตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ชัดเจนครับว่า ในพระสัญญาของพระเจ้า นะครับตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกเราได้ถูกเลือกจากพระเจ้าแล้ว นี่เป็นพระเมตตาเป็นความรักมั่นคงของพระเจ้าจริงๆนะครับ และที่สามครับความจริง ให้รู้จักความจริงความจริงคืออะไรพระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเราเป็นความจริงและเป็นชีวิต ทำให้เรารู้จักความจริงก็คือความจริงแห่งการทรงช่วยให้รอดที่เกิดจากองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับความจริงนี้เป็นความจริงที่เที่ยงแท้สมบูรณ์ เป็นความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ใครก็ตามที่เชื่อศรัทธาไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ และนี่เขาจะพบกับความจริงครับความจริงนั้นก็คือชีวิตนิรันดร์ นะครับซึ่ง มันก็คือทางของพระเจ้า ทางของพระเจ้านั้นคือทางที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราเดินในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นบุตรของพระองค์เป็นคริสเตียน เราเดินไปถึงเป้าหมายนะครับก็คือชีวิตนิรันดร์นั่นเองนี่คือทางครับ ภาษาคนไทยเรียกว่ามักหรือมันคานั่นเองนะครับมรอหันคอมักนะครับ มอมารอเรือสองตัวนะครับรอหันแล้วก็คอควายนะครับมักหรือเติมสระอาเป็นมันคาก็คือทางครับ ภาษาจีนเรียกว่าเต๋านะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือทางที่นำไปถึงชีวิตนิรันดร์ ด้วยความหวังชัดเจนครับเพราะเนื่องจากพระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ทิทัสบทที่หนึ่งข้อหนึ่งข้อสองได้ ให้เรามีความมั่นใจ ทำให้เรา มั่นใจในความจริงของพระเจ้า เนื่องจากพระเจ้าไม่ทรงตรัสมุสา พี่น้องครับวลีนี้มีความสำคัญครับพระคัมภีร์ว่าซึ่งพระเจ้าผู้ไม่สามารถตรัสมุสา คำตอบ คำถามนะครับก็คือคำตอบคำถาม ที่ว่าพระเจ้าไม่ตรัสมุสา ทำไมพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่สามารถในขณะที่พระเจ้าสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ คำตอบที่นี้นะครับ ก็คือพระเจ้า สามารถทำทุกอย่างได้ พระเจ้าทรงเป็น omnipotent นะครับ omnipotent แปลว่าพระองค์ทรงมีฤทธานุภาพสูงสุดไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ แต่ที่นี่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่สามารถทำอย่างหนึ่งครับก็คือตัดมุสา แสดงว่ามีความจำกัดในพระเจ้าไหมครับคำตอบคือไม่มี จริงๆแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้อธิบายได้ความหมายครับว่าพระเจ้าเลือกที่จะไม่ตัดมุสา เพราะฉะนั้นแม้ว่าพระองค์จะสามารถทำได้ทุกอย่างก็จริงอยู่ครับพี่น้อง สามารถทำได้ทุกอย่างก็ตามแต่พระเจ้าไม่ตรัสมุสาพระองค์ทรงเลือกที่จะไม่ตรัสมุสา เพราะว่าพระองค์ทรงเลือกที่จะไม่ทำบาป นะครับ ทั้งที่พระองค์ทำได้ทุกอย่างพี่น้องครับแต่ทุกอย่างแต่พระองค์ไม่ทำบาปพระองค์ไม่ตรัสมุสา ฉันในฉันนั้นครับพี่น้องพวกเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเช่นเดียวกันเราต้องเลียนแบบพระเจ้าที่จะไม่ตรัสมุสา คำว่ามุสานั้นในครั้งต่อๆไปนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ white lie นะครับ white lie ก็คือการโกหกสีขาวนะครับหรือ half truth ก็คือพูดความจริงแต่เพียงครึ่งเดียวนะครับถือว่ามุสาหรือไม่พี่น้องติดตามนะครับ เพียงครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ผมอยากจะสรุปอย่างนี้นะครับว่าในขณะที่เรารู้ว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นองค์ absolute truth ก็คือทรงเป็นองค์แห่งความจริง สัจธรรมนะครับสูงสุด นะครับและในขณะที่พระเจ้าได้เปิดเผยสำแดงผ่านพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่สามสิบเอ็ดได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า ผู้เขียนสดุดีนั้นได้ยกย่องพระเจ้าและบอกถึงพระลักษณะของพระองค์เรียกพระองค์ว่าเป็นพระเจ้าแห่งความจริงนะครับ และในทิทัสก็ได้บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่ทรงมุสาครับ พระองค์ไม่สามารถตรัสมุสาได้ เพียงคำเช้าวันนี้มีสองประการที่ผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าได้เปิดเผยสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าครับ พระเจ้าไม่เคยสอนให้เราพูดโกหก ในขณะเดียวกัน พระเจ้าสอนให้เราพูดความจริง ในขณะที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความจริง เราจึงเชื่อมั่น ในความรอดของเราได้ เราต้องมั่นใจในความรอดของเราได้ มั่นใจในชีวิตนิรันดร์ มั่นใจขณะที่เราเดินอยู่ในทางแห่งการเชื่อฟังตามพระวจนะของพระเจ้านั่นเอง พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความจริงขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้พระวจนะของพระเจ้ายืนยันให้ข้าพงหลายจะเลียนแบบพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นความจริงขอให้ข้าพงหลายนั้นที่จะพูดความจริงไม่โกหกไม่พูดเท็จ ข้าแต่พระเจ้านี่คือสิ่งที่พระองค์ได้ทรง เตือนสอนข้าพงหลายในการใช้วาจาในใช้คำพูด ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าพงหลายจะมีท่าทีในใจที่จะไม่บิดเบือนความจริงของพระองค์ ที่จะไม่สอนผิดสอนเทียมเท็จสอนให้ต่างไปจากพระวจนะของพระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาอวยพระพรทรงนำพวกข้าพงหลายด้วยเถิด กราบทูลขอปรนนาตัวมอบถวายชีวิต ให้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องครับที่ได้ติดตามพี่น้องครับช่วยเชิญชวนนะครับและกดติดตามนะครับเผื่อจะได้ถึง หนึ่งพัน นะครับแล้วก็จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะว่ามีหลายคนที่เขาอยากจะฟังนะครับแต่เขาก็ยังไม่กดติดตามขอพี่น้องช่วยส่งเสริมช่วยแนะนำด้วยครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ